มีมีคำที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์กล่าว นำมาเว้าสู่ฟัง คือ อ่าเป็นคำที่หลวงพ่อสมภพได้กล่าวถึง หลวงปู่จูมคือพ่อของเพิ่น ได้เขียนไว้ ก่อนที่เพิ่นจะมรณภาพ ว่าที่สิ้นสุดชีวิตคือสิ้นลมหายใจ ที่สิ้นสุดของ ร่างกายชีวิตคือสิ้นลมหายใจที่ ที่สิ้นสุดของใจคือสิ้นตัวกูของกูบ่มี ธาตุสี่ดินก็อยู่พอดินน้ำกันอยู่พอน้ำไฟก็อยู่ตั้งภายนอกภายในบ่มีนั่นคือสิ้น ผู้คนใดปรารถนาความสุขบ่มีความทุกข์เสียดแทง ผู้คนนั้นต้องเจริญพรหมวิหารให้สมบูรณ์ พรหมวิหารมีเต็มในใจบุคคลใดความทุกข์สิบ่เสียดแทง บัดนี้เฮาทั้งหลาย ร่วมกัน ปฏิบัติภาวนา จะมาตอกย้ำเรื่องพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ถ้าบุคคลใดเจริญธรรมกรรมฐานธรรม พรหมวิหารในปรากฏขึ้นในใจ ก็ถือว่าเฮาเป็นเสือสายสหายของพรหม ถึงจะนั่งสมาธิได้ สมาธิขั้นต้นๆมีพรหมวิหารก็เป็นเครื่องประกันว่า เฮาก็เป็นสหายของพรหม เพราะนั้นผู้ฝึกอานาปานสติดังที่พระพุทธเจ้าเว้าเฮาก็ควรเจริญพรหมวิหาร ใจเฮาสิสบาย คำเจริญพรหมวิหารก็เอาว่าว่า จะเป็นคนที่บ่ อิจฉาริษยา และบ่เพ่งโทษคนอื่นเรียกว่าอภิชฌา การเพ่งเล็ง เพ่งโทษ ก็จะทำให้เกิดความ คับ แค้นขุ่นเคืองใจ ของตนเองปรากฏ อันนี้บ่ได้ขึ้นอยู่กับไผ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับใจของเฮา และก็ตัวของเฮา เฮาเป็นผู้ทำ ตนเอง ยกใจตนเองหรือข่มใจตนเองอยู่กับเจ้าของ เพราะนั้นการฝึก ให้เกิดพรหมวิหารจะต้องเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งว่า ผู้ภาวนา จะต้องบ่ส่งใจออกนอก การบ่ส่งใจออกนอก ก็คือบ่สายตามองเห็นแต่ความผิดคนอื่น อยากให้มีความสุขในใจต้องทำจุดนี้ให้ได้ ถึงจะนั่งภาวนาตลอดมื้อตลอดวัน ถ้าเฮามองเห็นแต่ความผิดคนอื่น เพ่งโทษคนอื่น เห็นแต่จุดบกพร่องคนอื่น แต่อยากไปแก้ไขคนอื่น แก้ไขบ้านเมืองโลก จะทำให้จิตใจเฮาวุ่นวาย บ่สงบ จิตก็จะเคลื่อน นั่นคือบ่มีพรหมวิหาร บุคคลผู้มีพรหมวิหารจะต้อง มองคืนมาสู่ใจเจ้าของ ดังเช่นเราไปดู ไปเห็นคนอื่นกระทำดี บ่ดี เฮาก็มองคืนมาสู่ใจตนเองว่า ถ้าหากว่าสิ่งนั้นเฮามองแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่บ่ดี เฮาเองก็บ่ควรกระทำ บุคคลผู้เขาทำก็เพราะเป็นบุพกรรมของเขา บุพกรรมของเขา ใจของเขา ยังบ่ทันสามารถพัฒนา เขาก็จึงเป็นเช่นนั้น ฉะนั้นจึงพยายาม ควรกระทำ เจริญพรหมวิหารตรงนี้ให้มี และพระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า เมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายะภาวิตายะพหุลิกตายะ บุคคลทำให้มากซึ่งความเมตตาพรหมวิหาร บุคคลนั้นจะนอนบ่ฝันหลาย บ่ฝันลามก จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว บุคคลนั้นจะมีความสุขเป็นที่รักของมนุษย์ และอมนุษย์ เทวดาทั้งหลาย เพราะนั้นที่เว้านี่ก็คือว่าอยากให้มีความสุขในใจและนั่งสมาธิง่าย ให้ฝึกพรหมวิหารนำ ถ้าเราบ่มีพรหมวิหารในใจไปวัด สิบปี ก็ไปตีหมู่ตีคณะตีครูบาอาจารย์ องค์นั้นบ่ดีองค์นี้ไม่ดี หูเบาเสียคนง่าย จักหน่อยก็มีผู้มาซิมซุบๆสาบๆ ฟังความเขาหูเบาเสียง่ายก็ เลยทำให้ใจเจ้าของหงุดหงิด อาจารย์นั่นบ่ดี อาจารย์นี่บ่ดี ผู้นั้นบ่ดี เขาว่า ไอ้เขาว่านี่ทำให้ใจเราบ่สงบ เพราะฉะนั้นผู้ใดผู้ใดอยากได้ความ สุขในใจให้พยายามตัดตรงนี้ให้ได้ บ่ต้องว่าเขาว่า บ่ต้องสนใจ ให้นิ่งซะ อย่าไปสะหลอสะแหลฟังความผู้นั้นผู้นี้ ให้เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าเว้าถึงบุพกรรมคนเฮา กัมมพันธุกัมมปฏิสนา มีกรรมเป็นบ่าวพันอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตนบ่มีผู้ใดช่วยได้ ผีสางนางไม้เทพบุตรเทวดา อ่า พญานาคหรือผู้ทรงฤทธิ์ พระอินทร์พระพรหมก็ซอยหยังเฮา ซอย ให้เฮาเป็นคนดีบ่ได้ถ้าเฮาบ่ทำเอา เว้าจั่งซี้ก็บ่แม่นปฏิเสธว่าบ่มีประโยชน์เดะ ต้องเข้าใจว่าซอยเฮาเป็นคนดีบ่ได้ถ้าเฮาบ่ทำ เพราะท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็มีกิเลส มีความทุกข์ มีกาม มีตัณหาอุปาทานคือกันกับเฮาอยู่ ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ เพราะนั้นให้เชื่อมั่นในตัวพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ให้เชื่อมั่นในการปฏิบัติกระทำของเจ้าของ ครูบาอาจารย์ก็เป็นแต่คนบอกสอน บางครั้ง พระสงฆ์ว่าเจ้าบวชมาก็บ่ว่าสิดีโลดเดะ ถึกแน่ผิดแน่เฮาอย่าไป มองจุดเสียหาย อย่างน้อยก็ถือว่าเอ้าเพิ่นอยู่ได้ส่ำนั้นก็ดีของเพิ่น อย่างน้อยก็มี เพิ่นบวชสืบศาสนาเป็นธงชัย ถือธงชัยพระอริยเจ้าพระอรหันต์ เฮาอย่าไปติดใจ อย่าไปติดในตัวบุคคลจนเกินไป ให้ติดในข้อปฏิบัติอันงดงามและคำสอนพุทธองค์ อันเป็นแนวทางทำให้พ้นจากทุกข์ ความสุขจั่งสิมีในใจ การกระทำที่เว้าการบอกจั่งซี้นี่ เฮาหลายๆคนเข้าวัดแม่ใหญ่ ส่วนมากก็พากันไปติฉินนินทา ให้ร้ายป้ายสีพระสงฆ์องค์ชีพระเจ้าเรา อ่าคณะญาติโยมมานำกันคนละเหล่าละ วัดบ้านวัดป่าแยกแตกเป็นกลุ่มเป็นก้อน แต่ที่ว่านี่ผู้ใดสิไปทางใดก็ไปได้แต่ว่าถึงว่าเฮานี่ใจเฮา อย่าไปเฮ็ดคือเขา มีโอกาสทำบุญนำอาจารย์วัดบ้านให้ทำมีโอกาสทำบุญนำอาจารย์วัดป่าให้ทำ เพราะว่ามรรคผลนิพพานบ่ได้เกี่ยวกับป่าหรือบ้าน เกี่ยวกับสันดานหรือจิตใจของบุคคลผู้ ฝักใฝ่ มรรคผลนิพพานบ่ได้เกี่ยวกับพระหนุ่มนิดหน่อยหลวงปู่หลวงตาผู้เฒ่า เห็นหลวงปู่พระสงฆ์เจ้ารูปน้อยก็สิว่าโอ้ย สิบวชอยู่ได้จักมื้อจักได้สึกเพื่อลูกเอาเมีย อย่าท่านเผาประมาท เห็นหลวงปู่หลวงตาก็สิว่าโอ้ยเพิ่นเฒ่าแล้วคือสิบ่สึกน้อ อย่าท่านเผาว่า ตัวนั้นมันขึ้นอยู่กับผู้ฝึกดอก ลางเที่ยการฝึกไปฮอดระดับหนึ่ง อดทนต่อเวทนาข่ม อดทนต่อกาม อดทนต่อ อ่า กิเลสตัณหาอุปาทานในโลกบ่ได้ก็ได้สึก พระสงฆ์เจ้าพระหนุ่มนิ่มน้อยหรือครูบาอาจารย์ผู้เฒ่า ที่อยู่ได้แสดงว่าเพิ่นอดทน มีธรรม อย่างน้อยเพิ่นมีธรรมมีธรรมอีหยังวะ ขันติ อดทนต่อเวทนา อดทนต่อคำครหานินทาของหลายๆคน อดทนกินข้าวมื้อละครั้ง สองครั้ง บ่ายมาคิดอยากเด้ก็บ่ได้กิน สิไปสิมาเห็นได้ยินเขาร้องรำทำเพลงกินก็บ่ได้ สิไปนำเขาก็บ่ได้ อดทน หนาวหนาวมาคิดว่าอยากไปนอนในที่ที่มันก็บ่ได้ สิมีลูกมีเมียคือญาติฆราวาสญาติโยม พออุ่นๆมีคนมานอนเคียงข้างก็บ่ได้ อดทน อดทนบ่ได้ก็ออกไป ถึงที่สุดอดทนบ่ได้ก็ออกไป ผู้อดทนได้อดทนอยู่ได้ก็อยู่ได้ เราต้องเข้าใจจั่งซี้ ถามว่าเพิ่นทุกข์ยากซะบ่เบิด เพิ่นมีไร่มีนาตากล้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพิ่นมีลูกมีหลานคือกัน แต่ว่ามันอดทน ก็พยายามอยากได้ดี หมู่เฮานี่มีบุญหลายก็เลยเอาบุญนำเพิ่นโดยการเอาความดีไปเฮ็ดนำเพิ่น เผลอๆความดีเพิ่นเหี่ยมาใส่เฮาหมด ฉะนั้นเฮาต้องทำใจของเฮาตรงนี้ให้ได้ว่า จงเจริญพรหมวิหาร อย่าปล่อยใจเจ้าของ อย่าไปเพ่งโทษคนอื่น ที่การที่พานั่งสมาธิภาวนาจับลมหายใจ ดูลมหายใจเข้าหายใจออก สอดส่องดูแลจิตใจตนเองว่ามันคิดหยัง อัตตนาโจทยตานัง หลวงปู่ฤาษีลิงดำเพิ่นว่า จงโจทตนโทษตน อย่าไปโทษคนอื่น ถ้าคนอื่นก็ว่าสร้างหัวมัน ช่างหัวมัน บอกภาษาเพิ่นเนาะ สร้างเขา เฮานี่นะ เอาให้เจ้าของให้ดี โจทย์โทษเจ้าของนี่ เขาก็อยู่พอเขานำลูกนำเมียนำพ่อนำแม่นำพี่นำน้องหรือพระสงฆ์เพิ่นบ่ย้านบาปก็สร้างหัวเพิ่นแล้ว เพิ่นบ่ย้านบาปก็สร้างเพิ่นติล่ะ เพิ่นทำลายตนเอง เฮานี่ เอาใจงามๆกราบไหว้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คันเจ้าของดีแล้วสิไปโทษเขาเฮ็ดหยัง คนดีจะมองคนอื่นในสิ่งที่ดี ส่วนมากผู้ใดเคยสังเกตบ่ อาตมาเคยสังเกตว่า เห็นคนหลายคนคนดีๆ คันผู้ใดคิดดีสิมองคนอื่นดี เฮาก็เลยเห็นว่าคนนั้นโง่บาดนี้ คนทั่วไปเลยเห็นคนนั้นโง่ซื่อซ่าเกินไปว่า พอใจเพิ่นดีเพิ่นจึงมองคนอื่นดีว่าคนอื่นสิคิดคือเจ้าของนะ บานคนที่ดุร้ายก็คิดว่าคนอื่นสิคือเจ้าของก็ดุร้าย คนที่เป็นคนคับแคบใจแคบ แต่นี่ก็คิดว่าคนอื่นสิเป็นคือเจ้าของ นั่นละสาเหตุมันก็เลยทำให้ คับแคบวุ่นวายแล้วก็ ทำให้จิตใจของคนนั้นบ่เปิดกว้าง อันนี้เราต้องพิจารณา นั่งภาวนาดูลมหายใจไป พยายามให้เห็นลมหายใจเบิ่งความคิด มันคิดหยัง มันคิดบ่ดี ให้โจทย์มัน หยุดมัน <coughs> หยุดความคิดกับคำภาวนา หยุดความคิดกับลมหายใจ ถ้ามันคิดมากก็ลืมตาขึ้นเป่าลมออก โอ้ เหตุคือบอก ตัวนี้คือเว้าถึงสำหรับคนที่ยังใหม่ ถ้าได้แล้วบ่ต้อง เอ่อ เป่าลม จับลมหายใจปั๊บ หยุดที่ปลายจมูก ถ้าหากว่ามันคิดมากให้มืนตาขึ้นซะ อย่าย้านบ่เป็นสมาธิมืนตาขึ้นตั้งใจใหม่ หายใจเข้าลมใหม่ สืบหายใจเข้าเป่าลมออกใหม่ แล้วก็นั่งใหม่ค่อยๆลืมตาเบิ่งมองเบิ่งพระพุทธรูปอยู่ต่อหน้า ลืมตามองเบิ่ง พระ องค์ใดองค์หนึ่ง ที่อยู่ต่อหน้าเฮา ความคิดเฮาสิสั้น เพิ่นว่าหลับตาคิดไกล มืนตาสิคิดใกล้ เวลาเราหลับตาเราเนี่ยคิดผุนฮอดไร่ฮอดนาตากาพี่น้อง คิดเรื่องอดีตที่ผ่านมาเป็นสิบปีสามปี แต่คันมืนตามันบ่แม่นเด้ ลางเทื่อเรามืนตาเบิ่งพระพุทธรูปมันคิดแต่พระพุทธรูป ถ้ามืนตาเบิ่งไกลๆคิดอ๋อพุทธรูปองค์นี้เป็นจั่งซี้หลวงตาองค์นี้ เป็นจั่งซี้โอ้เขาปั้นแนวนี้มันคิดไป เพิ่นว่า หลับตาคิดไกลมืนตาคิดไกล ถ้ามันเป็นจั่งซั้นก็พยายาม ลืมตาฝึกสติให้หลายผู้ใดคิดหลายให้ฝึกสติหลายๆรู้ลมหายใจรู้คำภาวนา คำภาวนาเปลี่ยนใหม่ก็ได้ จากพุทโธเฮาสิว่านะโมตัสสะหรือ ว่าอิติ ปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทธอิหยัง จั่งซี้นะ ได้ บ่ผิดบ่เสียหาย สำคัญคือมีสติรู้ทัน หรือจับลูกประคำมานับ อิสักลูกหนึ่งปิสักลูกหนึ่ง ติสักลูกหนึ่งอิหยังซี้ ที่เว้านี่ก็ เคยฝึกมา ก็เห็นว่ามันได้ประโยชน์มีประโยชน์ก็เลยแนะนำกัน ให้ตั้งใจภาวนา อย่าละความเพียร หาเทคนิคสอดส่องดูใจตนเอง สังเกตสังห้อมซ่อมเบิ่งเจ้าของ ให้รู้เท่าทันความคิด แล้วจิตของเฮาสิสงบ ถ้ารู้ทันความคิดจิตสิสงบ อย่าตามความคิด อย่าคิดตามมัน อย่าตามความคิดแล้วก็อย่าคิดตามมัน ให้รู้ทันมันซื่อๆ รู้ซื่อๆมันก็ดับ รู้ซื่อๆมันก็หยุด หยุดความคิดที่ความรู้ หยุดตัวคิดที่รู้ หยุดความฟุ้งซ่านโดยการนิ่งดู มันเป็นเทคนิค เส้นผมบังภูเขา สมาธิมีง่าย แล้วก็มีความสุขในปัจจุบัน ต่อไปเราจึงยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาพิจารณา หรืออยากได้ความพิเศษ อยากชมความพิเศษก็นึกถึงพระพุทธองค์ เอาภาพพระพุทธรูปไว้ในใจหรือนั่งอยู่ตรงต่อหน้า นึกถึงพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงต่อหน้า เหมือนพระพุทธรูปอยู่ตรงต่อหน้าเฮา มองแล้วก็นึกว่าเพิ่นอยู่ต่อหน้า เดี๋ยวก็สิเห็นความพิเศษ ความสว่างในใจจะปรากฏ จิตจะเกิดความปีติปราโมทย์ อิ่มเอิบ เกิดขึ้นในใจ จะบ่ขี้คร้านในการภาวนาถ้าเฮ็ด ฟังอาตมาเว้าแล้วก็เฮ็ดถูก สิบ่ขี้คร้านม่วน ไผสิว่าเป็นพระอรหันต์หรือบ่เป็นก็เรื่องของเขาดอก แต่ว่าเฮาสิรู้ดอกว่า การกระทำจั่งซี้ โอ้ อัศจรรย์ คำสอนพระเจ้าที่เพิ่นแนะนำในการเจริญสมาธิ อานาปานสติ